พระเยซูตรัสว่าเจ้ากำลังอยู่ในสงครามต่อความดีต่อสู้กับความชั่ว เจ้าหลับใหลมานานเกินไปแล้ว พระดำรัสที่ได้รับเมื่อ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัดตอนจากข้อความวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระดำรัสจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล จงยืนหยัดมั่นคงและดูสง่าราศีของพระเจ้า เราเคยทอดทิ้งผู้สัตย์ซื่อของเราหรือไม่ ตลอดประวัติศาสตร์มีเพียงผู้ไม่สัตย์ซื่อเท่านั้นที่ต้องได้รับการตีสอนจากพระเจ้า ในประเทศของเจ้า พวกเจ้าต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อความถูกต้อง แต่ซาตานใช้เวลาหลายปีสร้างป้อมปราการแห่งความชั่ว สารใยและเครือข่ายแห่งความมืดตั้งแต่ศตวรรษก่อน บัดนี้สิ่งเหล่านั้นได้มาถึงจุดสุกงอม แต่บรรดานายพลและกองทัพผู้สัตย์ซื่อของเราได้ตื่นขึ้นและปลุกไฟแห่งความชอบธรรมในจิตใจของพวกเขา พวกเขาเสียสละอดอาหารอธิษฐานและแม้กระทั่งถวายความเจ็บป่วยและการทดลอง ทั้งหลายด้วยความสัตย์ซื่อ เพื่อเห็นสถานการณ์ของพวกเขาถูกชำระให้สะอาดและกลับคืนสู่ทางที่ถูกต้อง การตื่นขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้นในประชากรของเรา พวกเขาหันหลังจากทางแห่งความผิวเผิน และเริ่มแสวงหาใบหน้าของเรา ดังไม่เคยเป็นมาก่อน เราจะทอดทิ้งพวกเขาหรือ หรือเราจะมาช่วยพวกเขา แน่ทีเดียว หลายคนในพวกเจ้าได้ทนทุกข์จากการถูกคุกคาม ถูกข่มเหงเพราะความเชื่อ และพวกเจ้ายังคงยืนหยัดอธิษฐานอดอาหารและถวายการเสียสละ เราจะไม่ตอบแทนพวกเจ้าด้วยแผ่นดินใหม่ การเริ่มต้นใหม่ และจุดเริ่มต้นอันสดใหม่หรือ ใช่ ยังมีสิ่งสกปรกอีกมากที่ต้องชำระ และมันจะไม่สวยงามหรือเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ผู้ที่ลุกขึ้นอธิษฐานและถวายชีวิตเพื่อฟื้นคืนสิ่งดีในประเทศนี้ซึ่งตั้งใจให้เป็นแผ่นดินแห่งเสรีภาพนั้นได้ลุกขึ้นจริงๆ และเข้าเฝ้ารอบประธานาธิบดีของเจ้า โดยคุกเข่า เราจะไม่ตอบแทนพวกเขาหรือ ใช่แล้วพวกเจ้ากำลังอยู่ในสงครามความดีต่อสู้กับความชั่ว และเมื่อพวกเจ้าหลับใหล ศัตรูก็มาและหว่านวัชพืชลงในทุ่ง ซึ่งเติบโตปะปนกับข้าวสาลีที่ดี แต่บัดนี้ เรากำลังหยิบเคียวขึ้นเกี่ยวพืชผล และเราจะจำแนกสิ่งชั่วร้ายออกจากผู้ที่ยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง เราขอเพียงให้พวกเจ้ายังคงเป็นกองทัพแห่งการอธิษฐานที่จะมีชัยเหนือความชั่วที่อยู่ท่ามกลางเจ้า ผู้ที่ไม่รู้ความจริงและพวกเขามีจำนวนมาก จะต้องตระหนักว่าใครคือผู้ที่พวกเขาเลือก พวกเขายืนหยัดเพื่อสิ่งใดและเกิดอะไรขึ้นในคุกใต้คฤหาสน์อันหรูหราของพวกเขา พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ และรู้จักการเสแสร้งของตัวละครที่ดูเหมือนมีเกียรติและซื่อสัตย์ หลายคนในประชากรของเราขาดการหยั่งรู้และไม่เข้าใจธรรมชาติแท้จริงของผู้อื่น พวกเขาตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกและท่าทางที่ดูน่านับถือ พวกเขามองไม่เห็นเบื้องหลังฉากบังหน้าที่ปกปิดความเชื่อ พวกเขาไม่ได้มองผู้สมัครให้ลึกซึ้งว่ากำลังโหวตให้กับสิ่งใด และที่นั่นคือจุดที่ความจริงถูกเปิดเผย ผู้ใดที่สนับสนุนการฆ่าเด็กในครรภ์มารดาย่อมไม่รู้จักเรา เพราะหากพวกเขารู้จักเราพวกเขาจะไม่มีวันทำเช่นนั้น ไม่เพียงเท่านั้น แต่จะไม่มีวันยอมรับ ส่งเสริมหรือจ่ายเงินเพื่อให้มันเกิดขึ้น สนับสนุนและเลือกผู้ที่ยืนอยู่ข้างเราทั้งในยามดีและยามร้าย บัดนี้เรากำลังเขย่าแผ่นดินและเพิ่มความร้อนใต้หม้อเพาะไฟแห่งการชำระของเรา ไฟแห่งการกลั่นกรองของเรากำลังเผาไหม้ฉากบังหน้า เปิดโปงนักแสดงผู้ทุจริตที่หลอกลวงพวกเจ้ามานานหลายทศวรรษ เรากำลังเปิดโปงความชั่วและโยนวัชพืชลงในกองไฟแห่งการพิพากษา พวกเจ้าจะได้เห็นหลายคนที่เคยนับถือว่าเป็นคนชอบธรรมถูกเปิดโปงและล้มลง ประเทศนี้จะถูกชำระจากบรรดาผู้ที่ได้ทำความชั่วร้ายลับหลังประตูปิด แต่ประชากรของเราเอ๋ย พวกเจ้าต้องตรวจสอบชีวิตของตนเองด้วย ว่าในที่ใดเจ้าล้มเหลวไป ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเราให้ส่องสว่างในสถานที่มืดเหล่านั้น เพื่อเราจะได้รักษาและเจิมเจ้าให้มีชีวิตใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ อย่าปิดบังความจริงเกี่ยวกับตนเองต่อเรา หรือแม้แต่ต่อตนเอง เพราะเรารู้และเห็นทุกสิ่ง และเป็นพระประสงค์ของเราที่จะเห็นเจ้า กลับใจและฟื้นฟูเช่นเดียวกับที่ประเทศของเจ้ากำลังถูกชำระ เพื่อว่าเราจะได้ทรงนำการฟื้นฟูกลับคืนมา อย่าปล่อยให้ความกลัวครอบงำเจ้า จงอธิษฐานอย่างสุดกำลัง เพราะการต่อสู้นั้นดุเดือดและเดิมพันสูง จงมีความเชื่อในเราอย่างต่อเนื่อง เพื่อเราจะได้ตอบแทนคำอธิษฐานการกลับใจ และความสัตย์ซื่อของเจ้า จงมองมาที่เราเพื่อให้ความชื่นชมยินดี ลุกขึ้นในหัวใจของเจ้าและอย่าหลงเข้าไปในความขมขื่นและความวุ่นวายจากการที่ความชั่วถูกเปิดโปง อย่าให้เมล็ดแห่งความขมขื่นเข้ามาในเจ้า แต่จงอธิษฐานเพื่อชายหญิงเหล่านี้ที่ทำงานให้กับซาตาน จงอธิษฐานเพื่อการกลับใจของพวกเขา และอย่าลืมตรวจสอบชีวิตของตนเองว่าในเวลาหนึ่ง เจ้าเองก็เคยยอมจำนนต่อความชั่วคนที่ปกครองเจ้านั้นเผชิญแรงกดดันเกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ แรงกดดันนั้นคือการขายวิญญาณเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เพื่อชื่อเสียงอำนาจและวาระทางเนื้อหนังทุกชนิด เจ้าเองก็เคยประสบกับการทดลองเช่นนี้ แต่ไม่ใช่ในระดับที่พวกเขาต้องเผชิญดังนั้นเราขอเตือนเจ้า อย่าตัดสินหรือกล่าวโทษ แต่จงอธิษฐานจากใจอย่างจริงใจเพื่อให้พวกเขากลับใจ ก่อนที่มันจะสายเกินไปสำหรับพวกเขา สนับสนุนประธานาธิบดีของเจ้า และเชื่อในตัวเขา เรากำลังต่อสู้เพื่อเจ้าไปพร้อมกับเขาและคำอธิษฐานของพวกเจ้าคือสิ่งที่ทำให้มีชัย จงยืนหยัดในท่ามกลางความสับสน และเข้าใจว่าความโกลาหลและการชำระล้างนั้นเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้เรานำสิ่งที่ถูกต้องและดีงามกลับคืนสู่รัฐบาลของเจ้า อย่าหลับใหลอีกเลย ประชากรของเรา อย่าปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอีก และเมื่อสิ่งดีและถูกต้องเริ่มผุดขึ้นมาจากซากที่ถูกเผา และชีวิตของเจ้าผลิบานขึ้นอีกครั้งในรัฐบาลที่ชอบธรรม อย่าลืมเรา อย่าลืมบทเรียน อย่าลืมคนยากไร้ และอย่าลืมว่าใครคือผู้ที่นำชัยชนะ และโอกาสใหม่มาสู่ชีวิตของเจ้า จงสัตย์ซื่อต่อเราทั้งในยามสงครามและยามมีชัย และจงระวังความหยิ่งยโสและความเคยชิน ขณะที่ฝุ่นจางลงและชีวิตเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ที่เรากำลังนำมา และฤทธิ์อำนาจใหม่ที่เรากำลังเจิมเจ้าไว้ อย่ากลัวที่จะกลับใจจากสิ่งที่เจ้าละเลย แต่จงเผชิญหน้า และเปลี่ยนแปลงสิ่งที่นำเจ้าสู่วิถีทางผิด เราอยู่กับเจ้า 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 จงวางใจในแผนของเรา จงวางใจในสิ่งที่เรากำลังกระทำ มีชัยชนะอยู่ที่ปลายอุโมงค์อันมืดมิดนี้